สวัสดีครับ กับคลิปที่ สิบสาม นะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ย เราเข้าไปลุยที่วิทยาลัยเลยาลูคาเลียนะครับ ได้เจอกับราชินีจันเพนเรนาร่านะครับผม ได้สู้กัน ซึ่งทีนี้เนี่ยหลังจากที่จำได้ว่าที่โบสถ์อีลิทเนี่ยนะครับผมจะมีนักเวทชื่อโทบอะครับ ที่เขาเคยขอกุญแจเรา ผมก็เลยกลับเอากุญแจไปให้เขาเพื่อจะดูว่ามันจะมี quest อะไรต่อไปหรือเปล่า
Back to learn another? Why, of course. Are you certain you're willing to give your glintstone key to me? My, oh my. Thank you. Thank you dearly. Now I can go back to the academy to resume my study of glintstone sorceries and the very stars. <laughs>
เท่าที่ฟังเขาพูดเนี่ย เขาแบบค่อนข้างที่จะปลื้มมากอะ แบบได้กลับไปเรียนอีกครั้งแบบ
Why, of course.
ร้องไห้เลยอะ ก็ดีใจกับเขาด้วยนะที่ผมให้กุญแจเขาไป หลังจากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปที่โต๊ะกลมนะครับ เพื่อไปดูว่าจะมีบทพูดหรือว่ามีเนื้อเรื่องอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็ เลยไล่คุยทั้งกับ
Ah, well then.
อ่า หลวงพี่โคลิน
Do you?
แล้วก็ดีนะครับ
Ah,
ที่ใส่ชุดเกราะเป็นหน้าคนกับเดียรอสครับผม
hello there. Ah, you again, is it? The recusants sent a lackey. Can you believe they invited me to join them, now, after what they did? I can scarcely believe it myself. Do they think me a fool? You might be surprised to learn I took them up on the offer. Then I only had to ask. The location of the recusant hideout. It's on Mount Gelmir, found off the old road that leads west from the town of Windmills. That's where they hide. The manor on the peak. Just you wait, wretched recusants. You'll rue the day you insulted my name by laying hands on Lanya. The tale of House Hoslow is told in blood, after all.
ก็หลังจากที่เดียรอสบอกเล่านะครับว่ากลุ่มผู้มัวหมองที่ตบัดสัตว์อยู่ที่ภูเขาไฟเกลเมียทางทิศตะวันตกนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าถ้าเล่นไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ย
If I do have a talent for spirit tuning.
จะ ได้เจอเดียรอสไปบูที่นั่นหรือเปล่า จากนั้นก็เจอโรเด ริก้านะครับที่
Goodness knows that would be a surprise.
บอกให้เรารับรู้ไว้
I suppose I should try to hone it.
ว่าเขาเนี่ยอยากจะฝึกการ
I'll ask Master Hewg to.
ผสานวิญญาณนะครับ ก็เลยว่าจะลองไปขอให้ฮิวเนี่ยที่เป็นช่างตีเหล็กช่วยดู แล้วก็มาถึงการคุยกับยายร่างทรงนะครับว่าเขาจะ
I had my doubt.
มีความเห็นยังไงหลังจากที่เราชนะบอสไปแล้วสองตัวนะครับ
My, look at you. Only once before have I seen two great runes together.
Look there! The fingers shudder with exuberance. Fine work, brave Tarnished. The Greater Will is pleased. You have earned the right to become Elden Lord. Now, seek the Erd Tree and an audience with Queen Marika to become Elden Lord and restore the Golden Order. The fingers expect as much from you as they do young Gideon. Take this, a token of farewell.
สรุป ก็เหมือน <coughs> ยายจะบอกว่าเรามีมหารูนสองอันแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะไปเข้าเฝ้าราชินีมาริกาได้แล้วนะครับที่ต้นไม้ทอง
Now, go forth,
จากนั้นยายก็ให้ของขวัญมาอันนึงครับผม
become Elden Lord.
คีย์ไอเทม
The girl. What about her? Are you out of your mind? Who'd stay with an ugly brute who only knows how to smith?
จากนั้นก็ได้มีโอกาสนะครับ มาฝากฝังโรดิลิก้าไว้กับฮิวนะครับผม
Absurd.
เรื่องการฝึกประสานวิญญาณนะ ครับ
Besides, she'd never agree to it.
แต่ถ้าฟังจากบทพูดที่เขาพูดเนี่ย เหมือนเขาจะ
I refuse to believe it.
ไม่ค่อย มั่นใจในตัวเองสักเท่า
I don't doubt you, but I know when something's too good to be true.
ไหร่ แล้วก็ เหมือนจะแบบ กลัวถูกหลอกถูกเหยียดหยามประมาณนี้ครับ
Well,
จากนั้นนะ ครับเราก็ได้
I see you found another great rune.
เข้าไปคุยกับ
Wonderful.
กีเดียนนะครับ
You are a worthy fellow tarnished indeed.
เพื่อ สอบถามข้อมูลต่อไปเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยมุ่งหน้าไปที่นครหลวงเรนเดลเลย
Make the journey to the capital,
ครับผม
Leyndell, that lies to the east of the Altus Plateau,
อยู่ทางตะวันออกของที่ราบสูงอันตัส
at the foot of the Erd Tree.
ก็คือน่าจะเลยจาก
The Two Fingers will deny your passage no longer.
วิทยาลัยเลยาลูคาเลียขึ้นไป ทางตะวันออกนะครับ
You may be our best hope. Find your way to the Elden Ring, for we are tarnished, and we must answer the call of grace.
จากนั้นเนี่ยเมื่อมาสำรวจนะครับ ตรงวิทยาลัยเลยาลูคาเลียนะครับ ทางซ้ายมือหรือทางตะวันตกของวิทยาลัยเนี่ยมันจะมีเชิงผาเชิงเขาอยู่ ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่สำรวจได้ พอมาสำรวจเนี่ยก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะมีบทบาทสำคัญเกี่ยวกับ โซนลิเออร์เนียเนี่ย โซนเกี่ยวกับราชวงศ์คาเลีย
What brings you here? Oh, pardon me. It's hardly my place to ask, is it? I am E G, a blacksmith who once served the Carian royals. An old codger who refuses to retire his rusty hammer. So here I am, Quietly ply my trade
เราก็ได้ทราบว่านะครับ ก็คือเผ่าเนี้ยน่าจะคือเผ่า
on this spot.
ยักษ์ที่รับใช้ราชวงศ์คาเรียนะครับผมเป็นช่างตี
Perhaps you'd like a display. These bones are old.
เหล็กประจำราชวงศ์
Brave Tarnished. A word of warning, if you please. This territory once belonged to the Carian royal family. Their manor lies not far beyond this point. When the Raya Lucaria Academy turned on the Carians, the Knights of the Cuckoo descended on this tract. After leveling it, they carried on to the manor.
จาก ที่อิจิเล่านะครับ เหมือนว่าวิทยาลัยเลยาลูคาเรียเนี่ย
The Carians were taken off guard, but their strength had not waned, and they repelled the Knights' onslaught
ทรยศราชวงศ์คาเรีย ก็เลยเกิดการต่อสู้กันนะครับ
by conjuring an enchanted snare that remains potent to this day.
ฉะนั้นก็จะ เห็นได้ว่าในวิทยาลัย เนี่ยมีทั้งอัศวิน และ
That is why I say, Tarnished, don't go near the manor
พวกนกกระเหว่า อีกทั้งอิจิยังเตือนนะครับว่า อย่าไปที่
unless you wish to lie to the corpses of the heedless Knights of the Cuckoo.
ปราสาทคาเรียครับผมเพราะว่ามีกับดักเวทมนต์ เนี่ยฝังไว้อยู่ แน่นอนครับว่ายิ่งเตือนก็เหมือนยิ่งยุครับก็ยังไงเราก็ต้องไปอยู่ดีนะครับ
Blaidd actually did that?
แล้วพอคุยไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะ
Really
มีบท
quite a rare occurrence for such a guarded soul as he.
ให้เลือกนะครับว่า เราสามารถบอกอิจิได้เกี่ยวกับ
Perhaps he sensed something unusual about you.
ไบรท์นะครับที่เป็นอัศวินมนุษย์หมาป่า
At any rate, if you're friendly with Blaidd, I've something else that might suit you.
และก่อนที่จะเข้าไปสำรวจที่ปราสาทคาเรียนะครับ ผมก็สำรวจในรอบๆพื้นที่ลิเอเนียไปเรื่อยๆเนี่ย จนมาเจอกับ เอ็น พี ซี ที่เป็นอ่าหญิงสาวร่างทรงตาบอดมือใหม่นะครับ ไฮยีต้าครับผม
Hello? Is someone there? Would you donate any Shabriri grapes in your possession to me? I'm on a pilgrimage in search of the distant light,
อันนี้ เนี่ยถ้า
and when I eat one of those grapes,
เราเล่นเนี่ยแล้วเราอ่านคำอธิบายนะครับว่าองุ่นซาบิลี่เนี่ยมัน
I can feel the light in the back of my eyes.
คืออะไรเนี่ยจริงๆมันคือลูกกระตานะครับที่แบบ
You're not like the others who give me grapes, are you?
ฉ่ำเยิ้มแบบ
They rest their trembling hands upon me.
เริ่มจะเน่าเปื่อยแฉะชุ่มฉ่ำแล้วอะ
Howling wordlessly, they gently stroke my eyes,
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นพิธีกรรม หรือมันเป็นพลังแฝงอะไรสักอย่างที่ว่า
their frail fingers emaciated.
หญิงตาบอด
Yet still,
อย่างไฮยีต้าเนี่ย ที่อยากจะเป็นหญิงร่างทรงองคุลี
they give me the grapes,
เนี่ย
but you
พอกินอ่าองุ่นซาบิลี่นี้เข้าไปแล้วอะ
seem somehow
มันเหมือนจะเห็นแสงนำทางอะไรเงี้ยครับ
firmer.
ซึ่งจาก ที่อ่า
You are most kind indeed.
ไฮยีต้าเนี่ยเขาเล่าให้เราฟังว่าแบบ
May the blessing of the fingers be upon you.
ตอนที่เขา ขอคนอื่นอะ เป็นพวกแบบแขนซีบเซียวแบบเสียงสั่นเงี้ยดูก็คงจะเหมือนแบบคงไม่ใช่คน ปกติอะ
You are most kind indeed.
ที่คง แบบอาจจะควักลูกตาที่
May the blessing of the fingers be upon you.
แบบเน่าเละของตัวเองให้ไฮยีต้ากินอะหรือเปล่าก็ไม่รู้นะนี่คาดเดาล้วนๆและเมื่อเดินทางไปเรื่อยๆนะครับก็เจอสุสานดาบครับผมที่บอกเล่าเกี่ยวกับมาเลเนียนะครับดาบของมิเคล่าหนึ่งในมนุษย์ครึ่งเทพหรือ demigod นะครับที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนะครับ จากนั้นก็เจอวาเล่นะครับ หน้ากากขาวนะครับ เอ็น พี ซี ต้นเกมแรกๆเลยครับที่เราเจอเขาเนี่ยเหมือนจะแปรพักอะจากอยู่ฝั่งบัญญัติทองเอิร์ธทีนะครับ เหมือนจะมาอยู่กับพวกนิ้วโลหิตอะเหมือนพยายามในหน้าในหน้าชักชวนชักชวนคนเข้า เข้ากลุ่มแบบกลุ่มขายตรงอะ แต่อันนี้กลายเป็นกลุ่มแบบ เป็น กลุ่มตัวโกงอะคอยแบบไล่ฆ่าผู้เล่นไล่ฆ่าพวกผู้มัวหมองคนอื่นอะ ซึ่งทีนี้เนี่ยตรงจุดเนี้ยครับมันจะเป็น quest ที่ว่าให้เราเนี่ยรับนิ้วโลหิตผุพองหรืออะไรมาเนี่ยเพื่อไป บุกผู้เล่นคนอื่นครับให้ได้สามรอบ มันจะเป็นการเปิด quest ให้เราเนี่ยไปที่ อ่าดันใต้ดินของฝั่งพวกราชาโลหิต มันจะเป็นการเปิดเส้นทางในการอ่าฟาร์มเงินฟาร์ม rune ครับผม
The Luminary Mohg,
ซึ่งจากนั้นวาเล่เนี่ยก็จะ ให้อ่า
the Lord of Blood,
item เรามาชิ้นหนึ่งครับ
and establish a new dynasty.
เพื่อให้เราไปตามหาเลือดของหญิงร่างทรงองคุลี มา
Luminary Mohg has strength,
เพื่อเป็นการผ่านเกณฑ์ในการเข้า
vision,
ร่วมกับเขานะครับ
and of course, love.
ซึ่งคือการตั้งราชวงศ์ใหม่ขึ้น
So,
มาครับเป็น
what do you say,
ราชวงศ์โลหิต
my lambkin?
โดยม็อกนะครับ ราชาโลหิต นั้นจากนั้นนะครับเราจะเดินทางไปทางอ่าซ้ายบนนะครับ มันจะมีสถานที่ที่เป็นประตูวาร์ปเนี่ยให้เราวาร์ปกลับไปจุดเริ่มต้นของเกมครับ เพื่อกลับไป อ่าใช้ศพของหญิงร่างทรงองคุลีคนหนึ่งนะครับ ที่นอนตายตั้งแต่ตอนต้นเกมเลย เพื่อเอาเลือดของเธอมาชโลมอ่าผ้าสีขาวที่เราได้มานะครับ โดยเมื่อกลับมาเนี่ยเราจะเจอองค์ชายร้อยกิ่งนะครับ ที่เป็นบอสตอนแรกนะครับ ก็จัดการสู้ให้ชนะครับผม ก็จะได้ไอเทมมาสองชิ้นนะครับ เป็นดาบนะครับกับโล่ครับผม เมื่อกลับมาที่โบสถ์เริ่มแรกเลยนะครับ จะเจออ่าศพของหญิงร่างทรงอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็จัดการกดพูดคุยกับตัวศพเธอครับ จากนั้นเมื่อกลับมาหาวาเล่นะครับ ก็จะส่ง
Oh,
quest แล้วก็จะผ่านเรื่องราวทั้งหมด
good heavens. Clench your teeth or something.
แล้วก็จะได้ตรามานะครับ เป็นไอเทมที่จะพาเราเนี่ยวาร์ปไปที่
A medal granted by the new Mohgwyn dynasty, with the power to grant audience with Luminary Mohg.
พื้นที่ของอ่าราชวงศ์โลหิตนะครับ
I
จากตรงนี้เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่เรายังไม่เคยมามาก่อนนะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ใต้ดินนะครับ อยู่ใกล้ๆกับอ่า dungeon ที่เป็นแม่น้ำอ่าซีโอฟราครับ ซึ่งวิธีไปจุดฟาร์ม rune เนี่ยก็คือให้เราขึ้นไปทางทิศเหนือนะครับ ขึ้นทิศเหนือสุดไปตามทางเรื่อยๆวนขวาวนขวาจนมันจะอ้อมลงมาอยู่ที่ขวาล่างของจุดที่เราอยู่ตอนต้นนะครับ จะมีจุด save อยู่เป็นพรครับผม ซึ่งก็ขอบอกเลยว่าพื้นที่นี้เนี่ยค่อนข้างที่จะโหดมากศัตรูเลเวลสูงและฟันแรงมากครับ ถ้าเลเวลไม่สูงแบบ เกิน หกสิบเจ็ดสิบ ถึงร้อยกว่าเงี้ย ก็อาจจะสู้ลำบากหน่อยครับ โดยตรงจุดนี้เนี่ยผมจะยังไม่สำรวจนะครับ จะปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าศัตรูโหดมากยังสู้ไม่ค่อยไหวนะครับ แล้วเมื่อกลับมาที่โต๊ะกลมอีกรอบนะครับ พอมาคุยกับยายร่างทรงเนี่ย เธอก็จะมีบทพูดบทใหม่ๆมาครับผม
Queen Marika is the vessel of the Elden Ring, carrier of its vision. A god in truth. But after the Elden Ring's shattering, she was imprisoned in the Erd Tree, a grim punishment for shattering the Order, despite her godhood. The fingers speak. Marika's trespass demanded a heavy sentence. But even in shackles, she remains a god and the vision's vessel. Confer great runes to become Elden Lord and join Queen Marika as her consort. The fingers have willed it so. Now you may go.
หลังจากที่ยายร่างทรงเนี่ยบอกเล่านิมิตจากทวีองคุลีให้ฟังนะครับว่าราชินีมาริกาเนี่ยได้รับโทษทันในฐานที่ทำลายบัญญัติ โดยที่ถูกขังไว้ในพฤกษาทองนะครับ หลังจากที่วงแหวนเอลเดนเนี่ยแตกสลายไป อันนี้น่าสนใจนะครับว่าทำไมถึงมีการบอกเล่าว่าราชินีมาริกาเนี่ยเป็นคนทำลายบัญญัติซะเองก็เลยถูกทำโทษนะครับ โดยการถูกขังอยู่ในพฤกษาทอง วิธีแก้ก็ทวีองคุลีก็คือให้เราผู้มัวหมองเนี่ยรวบรวมมหารูนแล้วก็นำไปอ่าราชินีมาริกาที่พฤกษาทองนะครับ เพื่อที่เราจะได้เป็นเอลเดนลอร์ดคนต่อไปนะครับ จากทั้งหมดที่เรารู้ตอนนี้เนี่ยก็ทราบแล้วนะครับว่าน่าจะเป็นอ่าราชินีมาริกาเองที่เป็นคนทำลายแหวนหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันคือการทำลายบัญญัติทองจากนั้นเมื่อวนไปที่ทางเข้าโต๊ะกลมนะครับ ก็จะไม่เห็นอ่าโรเดริก้าแล้ว แต่เธอเนี่ยจะย้ายไปอยู่อ่าใกล้ๆกับฮิวแทน โดยเธอเนี่ยสามารถอ่ารับผสานวิญญาณแล้วนะครับ ก็คือการอัปเกรด
Good to see you again. Thank you very much. I have you to thank, don't I? For persuading Master Hewg. I can happily announce that he has taught me the noble toil of spirit tuning. I'm as yet unsure of what I might be able to accomplish, but if I might be able to help you all, I'd certainly like to try. And if there's any chance to ease the suffering of my dear men who were grafted, well, I certainly must try. Roderika, the Spirit Tune Apprentice. Pleased to make your acquaintance.
เกมนี้นะครับ character ของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเด่นชัดนะครับ อย่างโรเดริก้าเนี่ย เอ่อ ขี้กลัวเหรอ แล้วก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเองนะครับ แต่ก็มีความเห็นอกเห็นใจ แล้วก็ มีความพยายามที่จะ อ่า ช่วยเหลือทุกอย่างเท่าที่จะช่วยได้นะครับ แม้ว่าเธอจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็ตามนะฮะ แล้วเราก็กลับมาที่ฮิวนะครับ
Well,
เขา ก็จะ
I took you no matter, it's all the same out your arms.
ขอโทษ เรานะครับที่ว่าเขากังขาในตัวเราที่ว่า เรามาบอกเขาเรื่องโรเดริก้าอยาก จะเรียนการประสานวิญญาณนะฮะ
I spoke with the girl. She has a gift for spirit tuning, so I told her everything I know. I'm indebted to a spirit tuner I met long ago. It was all I could do to honor her. I'm sorry I doubted you.
ก่อนออกจากโต๊ะกลมนะครับ ผมก็กลับไปคุยกับกีเดียนอีกรอบครับ
Journey to the capital, Leyndell. To the east, Two Fingers will deny your passage.
จุดมุ่งหมายยังเหมือน เดิมนะครับเขาบอกให้เราเนี่ยมุ่ง ตรงไปที่นครหลวงเรนเดลนะครับ
You may be our best.
แต่ก่อนอื่นที่ผมจะไปที่นั่นเนี่ย ผมจะไปแวะที่หนึ่งก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือหอประทานพรริมเกรฟนะครับผม เป็นจุดที่เราจะเอามหารูนของก็อดดริกร้อยกิ่งนะครับ ที่ว่าเราชนะบอสมาเนี่ย แต่ว่ายังใช้งานไม่ได้เนี่ย เราต้องเอามหารูนนั้นนะมาประทานพรที่หอคอยนี้ก่อนครับ ถึงจะใช้งานได้ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยก็จะมีแบบโกเลมยักษ์ นะฮะ ประมาณ สองถึงสาม ตัวเนี่ยคอยขัดขวางเราอยู่ ถ้าสู้ได้ก็สู้ครับ สนุกสนุก ถ้าสู้ไม่ไหวเนี่ย คือเราสามารถวิ่งตรงไปสุดทางได้เลยครับ หนีไปเลยก็ได้ จากนั้นก็ไปตามทางเลยครับ เปิดประตูก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปด้านบนนะครับ จะเป็นบันไดวนๆๆขึ้นไป ก็จะถึง ดาดฟ้าของหอคอยนะครับผม ซึ่งบนดาดฟ้านี้นะครับ จะมี อ่า ซากของทวีองคุลีเนี่ยที่ แห้งเหี่ยวแล้วอ่ะ พร้อมกับมหารูนนะครับ อยู่ เราก็สามารถมารับพรตรงนี้ได้ครับ จะได้เป็นความสามารถพิเศษกับอาวุธประจำตัวของก็อดดิกมานะครับผม ซึ่งเราสามารถเอามหารูนอันนี้นะครับ ไปก๊อปปี้ได้ตาม ปราสาทที่เป็นเหมือนมีขาสี่ขาเดินไปเดินมาตามทั่วแมปทั่วๆไปนะครับ เพื่อจะได้มีมหารูนสองอัน เอาไปแลกของได้ที่ ย้ายร่างทรงในโต๊ะกลมนะครับผม ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์หรือว่าติดตามคลิปต่อไปได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ